แม่
ไม่
ไปคาเฟ่กันเถอะ
คาเฟ่อะไรของเองอะ
คาเฟ่อะสายคาเฟ่อะไปเถอะใกล้ๆบ้านเราเนี่ยใกล้ๆพิจิตรเราเนี่ย
ไปไป
ไปไม่ไป
ไป
ไปนะ
ไป
ไปแต่งตัวไป
อะไร
แม่
ยังไม่มายืน
ยังไม่มา
เนี่ย
อ้าวเดี๋ยวเองจะล็อกบ้านทำไมล่ะข้ายังไม่ได้ออกเลย
ไปด้วย
ก็ไปอะสิ
โอ้โหเห็นนานแล้วเนี่ยไปมามามา
สวัสดีครับวันนี้ไอทิวกับไอฝ้ายก็ได้พาแม่ยายมาเที่ยวคาเฟ่นะทุกคนลาวิน่าคาเฟ่นะครับเป็นคาเฟ่ที่อยู่ใกล้บ้านไอทิวที่สุดเลยนะทุกคนสาขาที่ไอทิวมาวันนี้ก็เป็นสาขาในตัวเมืองพิจิตรนะทุกคนพอเข้ามาในร้านก็รู้สึกว่าเหมือนพาแม่ยายกับไอฝ้ายละมาเที่ยวในเมืองนอกเลยนะ
แม่สั่งอะไร
สั่งกาแฟ
ไม่ต้องสั่ง
ทำไมอ่ะ
หนูโทรมาสั่งเอาไว้แล้ว
เหรอโอเค
ใช่
นั่นแหละครับผมแม่ยายไม่ต้องสั่งนะครับไอทิวได้โทรมาสั่งเรียบร้อยแล้วไอทิวก็บอกว่าจัดเมนูแนะนำของทางร้านมาเลยครับพี่ชายบอกว่าพนักงานที่เนี่ยครับผมหน้าตาดีกันทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นเค้กเป็นชิ้นเค้กวันเกิดเค้กเป็นก้อนเขาก็มีหมด
แม่แม่เคยมาไหมเนี่ย
ไม่เคย
ไม่เคยมาแล้ว
ไม่เคยมา แล้วให้มาคนเดียวอ่ะ มาคนเดียวข้าก็ไม่มาแล้วถ้าเองพามาข้าก็ไม่ขัดหรอก
ไม่ขัดด้วย
ไม่ขัด
นั่นแหละครับผมแม่ยายบอกพามาแม่ก็ไม่ขัดนะบอกว่าวันนี้จัดหนักจัดเต็มไปเลยนะทุกคนที่พนักงานก็จัดเสิร์ฟแบบไม่ยั้งนะครับจัดมาจัดมาจัดมาครับโอ้โห
แม่ยายบอกวันนี้เนี่ยแม่จะกินให้น้ำตาลขึ้นไปเลยนานๆพามาทีของที่ลาวิน่าเขาก็มีให้เลือกหลากหลายเลยนะครับแม่ยายก็จัดหนักไปเลยนะครับบอกว่าวันนี้หลอกแม่ยายมานะครับทุกคนแล้วก็มาให้แม่ยายจ่ายนะทุกคนแม่ยายบอกขอเมนูนี้เลยเมนูรันจวนนะครับแม่ยายถนัดโอ้โหแม่ยายบอกว่าเมนูนี้เกิดมาเพิ่งเคยกินไอ้ลูกเขยอย่างเราก็ทนไม่ไหวก็ขอลองมาหูมันอร่อยจริงๆนะทุกคนนี่เลยแล้วก็ตบด้วยบานอฟฟี่นะครับข้างล่างจะเป็นกล้วยนะทุกคนกล้วยไม่ธรรมดากล้วยหอมนะครับบอกเลยว่าหอมละมุนขึ้นจมูกกันเลยทีเดียวฮันแน่ฮันแน่แม่ยายเลือกของอร่อยด้วยแม่ยายบอกว่าขอเป็นพายฝรั่งเศสสอดไส้ด้วยมะพร้าวอ่อนแม่ยายบอกว่ามึงกลับไปทำที่บ้านให้แม่กินหน่อยโอ้ผมบอกผมทำไม่ได้แล้วเขามีแต่ที่ลาวีน่าลูกเขยพูดไม่ทันขาดคำจัดกาแฟร้อนไปอีกหนึ่งโบกบอกเลยพาแม่ยายมานี่น้ำหนักขึ้นไปร้อยโลแน่นอนไอ้ลูกเขยอย่างเราก็จะอยู่ได้ครับร้อยก็ร้อยนี่แหละครับผมเค้กมะพร้าวนมสดนะครับข้างล่างจะเป็นแป้งพายฝรั่งเศสอร่อยสุดๆเลยครับกินแล้วนุ่มหอมมากๆเลยนี่เลยครับไอ้ฝ้ายมันก็แต่งตัวมาเข้าเลยครับผมมันรู้ด้วยนะว่าจะพามาร้านสไตล์ยุโรปฝรั่งเศสนะครับทุกคนฝ้ายก็ต้องเป็นเค้กส้มเมนดารินเลยนะครับไอ้ฝ้ายบอกตบท้ายด้วยช็อกโกแลตเบลเยียมเลยนะครับทุกคนแม่ยายสุขสันต์ไอ้ทิวก็ดีใจนะครับทุกคนเพราะแม่ยายจ่ายนะครับ มาที่เนี่ยอิ่มแน่นอนนะครับผมแล้วก็ได้มุมถ่ายรูปสวยๆบรรยากาศร้านดีๆเลยนะครับทุกคนที่ลาวิน่าเขายังมีห้องประชุมห้องจัดเลี้ยงไว้ต้อนรับแขกที่มา หกถึงแปด ท่านเพียงชั่วโมงละห้าร้อยบาทต่อหนึ่งใบเสร็จเท่านั้นเองจะบอกว่าที่เนี่ยครบครันมากเลยนะครับทุกคนไม่ได้มีห้องเดียวนะครับมีถึงสองห้องเลยนะครับดูห้องนี้นะครับผมโอ้โหใครจะมาประชุมคุยงานอะไรเขาก็มีพร้อมครบครันปัจจุบันลาวิน่าคาเฟ่นะครับมีถึงสามสาขาสาขาตะบันหินตั้งอยู่ในอำเภอตะบันหินแล้วก็ลาวิน่าสาขาพิจิ ที่ไอทิวมาเนี่ยนะครับผม
สาขาที่สามจะอยู่ในกูเม่มาร์เก็ตในเครือเดอะมอลล์จะไปสาขาไหนก็ search Google Map ไปได้เลย
ร้านเปิดบริการทุกวันโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นโทรสอบถามทางได้ที่
เจ็ด
ศูนย์ หก สอง แปด สอง หก สี่ เก้า สี่ หนึ่ง
เป็นไงบ้างแม่อร่อยไหม
อร่อยมาก
จะมาอีกไหม
มา
มากี่รอบ
ก็มาบ่อยๆนะ
ไปกลับบ้าน
ไปกลับบ้าน
เลย